بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพบกับผมทนายมูฮัมหมัดแจ็คถูกเหมาะนะครับมาประจำการ ที่เก่าที่เดิมนะครับ มีปัญหาชีวิตมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ปัญหาชีวิตผมนะปัญหาชีวิต คนรู้จักเขาก็เห็นเราเป็นทนายนะ ปัญหาชีวิตเขามันก็เกี่ยวกับกฏหมายด้วยก็มาขอคำปรึกษาคืออย่างนี้คือเป็นเด็กแบบเขาเรียกว่าวัยหนุ่มวัยรุ่นอะไรนะหนุ่มสาวสร้างตัวอะไรเงี้ยนะ <coughs> ก็ทำธุรกิจทั้งภรรยาทั้งสามีเลยนะครับเสร็จปุ๊บ ก็ออกรถ ทำธุรกิจทั้งคู่ธุรกิจส่วนตัวนะทั้งคู่ ก็ออกรถป้ายแดงเลยรถป้ายแดงเลยก็หลายบาทผ่อนเดือนนึงก็เป็นหมื่นๆบาทนะ ถึงแหละนะ เสร็จปุ๊บไม่รู้ไปใช้เงินอะไรยังไงอีท่าไหนนะคนเป็นภรรยาเนี่ย ก็ดันไปกู้เงินนอกระบบ ไปกู้เงินนอกระบบเสร็จปุ๊บ พอไปกู้เงินนอกระบบมันก็มีแบบเขาเรียกว่าดอกรายวันใช่ไหมล่ะวันละเท่านั้นเท่านี้บาทอะไรก็ว่าไปไปกู้แบบเป็นแสนเลยอะดอกก็แบบ ดอกอะรู้สึกรายวันนะวันนึงเกือบพันนะถ้าจำไม่ผิดนะเขาบอกว่านี่เขาต้องเสียดอกในรายวันแล้วตอนหลังเนี่ยมันหมุนไม่ทัน <coughs> ธุรกิจมันไม่ค่อยดีธุรกิจมันไม่ค่อยดีคนลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านก็เลยไม่มีเงินเอามาหมุนให้ไอ้พวกหมวกกันน็อกเราเรียกคำนี้แล้วกันพวกไอ้กู้ หมวกกันน็อกอะนะ ก็เริ่มแบบไม่จ่ายบ้างผัดผ่อนบ้างอะไรบ้าง แล้วมันหนักไอ้เรื่องค่ารถค่าเช่าค่าเช่าบ้านอะไรต่างมันมีเป็นคนมีค่าไปหมดอะ แต่นี้แบบมันมีวันหนึ่งปุ๊บโอ้โหแบบเจ้าหนี้ก็มาทวงแล้วแต่ว่าไม่ได้ทวงโหดนะก็แบบว่าเอ้ย ไม่ได้ละคุณเนี่ยผัดส่งดอกจริงๆเรื่องดอกเบี้ยเรื่องฮารามนะ ผมขอดุอาให้ตัวผมแล้วก็ตัวทุกท่านนะ ออกเขาเรียกอะไรขอให้ร้อนเนี่ยทำให้เราเนี่ยออกห่างเรื่องของดอกเบี้ยนะเพราะว่าเวลาเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือมาทุกวันเลยวันละเป็นปกติซะว่าวันละพันพันพันอ่ะ ต้องมาทุกวันแล้วก็พอเราหายไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยตอนนี้มาแบบโหดๆเลยแต่ก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรนะ แต่ <coughs> ก็เลยแบบเริ่มเครียดแล้ว บอกเอาไงดีรถก็ต้องผ่อนเช่าบ้านก็ต้องเช่า ไอ้ดอกเบี้ยรายวันก็ต้องจ่ายมาขอคำปรึกษาในเชิงกฏหมายกับผมผมบอกเอางี้แล้วกันไม่รู้มันจะช่วยได้ มากน้อยแค่ไหนนะ อะไรที่มันเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นก็ตัดไป คือหนึ่งเนี่ย คือถ้าจะไม่จ่ายไอ้ดอกเดี๋ยวก็กลัวโดนแบบ ทุบอะไรแล้วก็บอกว่าไปแจ้งตำรวจเขาก็ไม่กล้าแจ้งใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันคือมันไปย้ายบ้านหนีเจ้าหนี้ไม่ได้ไงโอเคก็ตัดไป <coughs> ไม่กล้าแจ้งคุณก็ต้อง เคลียร์หนี้ตรงเนี้ยให้มันจบไอ้นี่นอกระบบเนี่ยให้มันจบ ทำไงคุณต้องเราก็บอกเลยว่าอย่างนี้คุณคืนรถไปเลยไอ้รถเนี่ยคุณคืนไปเลย คุณคืนไปเลยหนึ่งมันมีคืนแบบว่า ชำระค่างวดที่ค้างให้จบและคืน <coughs> อาจจะไม่ถูกฟ้องตามหลังมาก็ได้นึกออกปะหรือคืนไปเลย ค้างค่างวดก็ค้างไป ส่วนถ้าไฟแนนซ์จะฟ้อง ถ้ามันยังเป็นหนี้ในระบบไง คือถ้าแบบ เราไม่มีทรัพย์สินให้เขายึดไม่เป็นไรก็ยอมถูกฟ้องไป ก็มีคำพิพากษาให้เราเป็นลูกหนี้ก็ยอมไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ มันก็ยังดีกว่าไงคือเขายังมาตามระบบไง อันที่สองไอ้หนี้ตรงเนี้ยโอ้โหมันเป็นหนี้ที่แบบเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมล่ะมันก็หนึ่งมันเรื่องฮารามด้วยใช่ไหมล่ะแต่ว่าคุณก็ต้องคุยก็เราก็บอกเขาแนะนำเขาว่าเนี่ย ไอ้ตรงนี้คุณต้องคุยกับเจ้าหนี้เลย บอกว่า คือไหนๆมันก็ได้ ดอกเราไปเยอะแล้วมันดอกอย่างเดียวมันไม่รวมต้นใช่ไหมล่ะมันพวกนี้มันเก็บดอกรายวัน ก็ขอจ่ายมันสมมติว่ามัน100,000อ่ะ มันก็ได้ดอกเราไปแล้วต้นมันก็ต้องลดไปแล้วใช่ไหมล่ะวันละพันวันละพันแล้วเผื่อมันท่วมเงินต้นไปแล้วด้วยดอกจ่ายรายวันอ่ะแต่พวกนี้มันก็อาชีพมันอ่ะนึกออกปะมันก็รู้ว่าบาปแหละ ไอ้เจ้าหนี้เงินกู้นี่เป็นอิสลามด้วยนะวานิยาซุบิลละ ไม่เป็นไรไอ้เรื่องนั้นก็ว่ากันไปมันบาปก็บาปแต่เรื่องนี้ที่คุณต้องแก้ปัญหาแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณต้องขายรถคุณต้องปล่อยรถยึดไปคุณไม่ต้องเอาคุณขี่มอเตอร์ไซค์เอาอะไรเอาอันที่สอง คุณต้องเคลียร์ตรงนี้คุณเพราะคุณไม่กล้าไปแจ้งตำรวจเนี่ยใช่ไหมล่ะเรื่องของการปล่อยเงินกู้นอกระบบมันผิดกฎหมายอยู่แล้วคุณกลัวก็ไม่เป็นไรคุณก็ต้องเคลียร์ คุณก็ต้องบอกโอเคมุดหนี้100,000เนี่ยขอใช้ก้อนเดียว50,000จบได้ไหมมันก็ต้องคุยไงมันต้องไปทีละ <coughs> step ไง ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะ เชื่อผมมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมก็มองว่าทุกวันนี้นะบ้านเรานี่คนประเทศเราเนี่ย เป็นหนี้แบบเนี้ยเยอะมาก มันเกิดจากอะไรจะบอกว่าใช้สอยเกินตัวมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนึกออกปะ คือบางคนบอกเฮ้ยฉันเอามาทำธุรกิจเอามาทำธุรกิจ เราก็เข้าใจได้อะบางทีสถาบันการเงินเขาไม่ปล่อยกู้รายย่อยไง 50,000 100,000เขาไม่ปล่อยไงมันก็ต้องไปขอกู้พวกเนี้ยเพราะนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างมันก็จะมีใช่ไหมมันจะมีไอ้ของรัฐบาลอะไร ท่านสู้เราช่วยก็ไปผมก็แนะนำให้เขาลองไปติดต่อดูนะว่า ให้แบบคนของรัฐเข้ามาเคลียร์กับเจ้าหนี้นอกระบบซิว่าคุณได้ดอกไปเยอะแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับน่าจะผ่อนลด ยอดหนี้ให้เขาได้บ้างก็เป็นคำแนะนำผสมข้อกฎหมายไปด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของนี่แหละหนึ่งเรื่องของดอกเบี้ยของฮาราม มันอยู่กับเราบารักัตไม่เกิดแน่นะครับเลี่ยงได้ต้องเลี่ยงแล้วก็ขอดุอาให้ผมแล้วก็ ทุกท่านเนี่ยนะครับออกห่างจากเรื่องพวกนี้แล้วก็เรื่องที่สองเรื่องของนี่แหละความรอบคอบสติในการใช้เงินมันก็มีส่วนนะเพราะว่าส่วนมากคดีสถาบันการเงินเนี่ยไอ้พวกบัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ดรูดปื๊ดโอ้โหแล้วมานั่งเศร้าร้องไห้ต่อหน้าศาลเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับความเป็นห่วงนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ที่จบไปแล้วเป็น ทนายสยามถูก
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน